ทักทายพี่น้องใหม่ลูก บอกว่าหนูไปถ่ายมาแล้ว ห้องน้ำหนูหนูหลับในห้องน้ำมาแล้ว ก็ได้ซื้อน้ำอะไรมาไหมเนี่ย
ซื้อค่ะ หนูเอานี่ให้พ่อ
อยากเห็นโชว์พี่ส้ม เช้งจังครับ อ่า ส้มเช้งตอนนี้ยังยังไม่ได้ทำโชว์ก็คงจะเป็นร้องเพลง ตะลึงไปก่อนนะครับ ตะลึงไปก่อน เพราะว่า ยังยังเพิ่งเพิ่งถามลูกเมื่อวานนี้ว่า จะอยู่ จะอยู่กับพ่อนานไหม ลูกก็ตอบว่าก็ถ้าวีซ่าผ่าน วีซ่าผ่านก็จะ ไป เมืองนอกอีก <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราก็เข้าใจลูกเนาะความภาระหน้าที่จะอยู่นานอยู่ยาวอยู่น้อยอยู่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราเลี้ยงลูกเราเหมือนกัน นี่ก็ลูกอยู่ค้ำพ่อมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนแล้วนะครับ ก็ ในเมื่อลูกก็จะ ไปประเทศ บริษัทไปประเทศอื่นมันไปดูไบบริษัทไปประเทศอื่น แต่ว่าก็ รอยื่นรอยื่นวีซ่า อ่ารอยื่นวีซ่าถ้าว่าวีซ่าผ่าน ผ่านแต่ว่าก็บ่รู้ว่าลูกสิสิยื่นยามใด ถ้าเกิดว่าไปยื่นช่วงปิดวงก็ดีไป ครับ ยื่นปิดวงแต่ว่าคันยื่นก่อนยื่นก่อนก็สัวสิผ่านก็ ก็ใช้เวลาในการ พิจารณาแต่ก็บ่น่าเกินเดือนนะครับบ่น่าเกินเดือนในการพิจารณายื่นวีซ่าถ้าหากว่าอ่า ผู้รับรองอยู่ทางพุ่นผู้การันตีทางพุ่นโอเคก็อาจจะได้ผ่านเร็ว
ได้อีกวันได้อีก
แต่ถามลูกเมื่อคืนลูกก็ว่าก็โอเคอยู่ผู้การันตีทางพุ่น
อีกอีกอีก
ฉะนั้น ก็เลยเอาลูกในเมื่อลูกตั้งใจ กลับมาแล้วก็มาจะมาช่วยพ่ออ่าพ่อก็ บ้านหลังนี้เปิดรับอยู่แล้วครับลูกเจ้าของเนาะลูกไปมาล่าไหวตลอด กลับไปลามาไหว้ตลอด ก็อยู่คำทุกคำยาก
เมื่อกี้น้องทักทายภาษาอังกฤษเหรอ
ไม่ใช่พ่อนึกว่าเสียงตุ๊กแก นึกว่าเสียงตุ๊กแก สวัสดีพี่น้อง สี่ร้อยสี่สิบแปด คนนะครับ อย่าว่าพ่อพ่อสนใจเมนเด้อเพราะว่าพ่อขับรถอยู่ มันมีจังหวะพ่อก็จะสิอ่านเมนให้ ตอนนี้เขาบอกคุยกัน อ่าแต่ว่าลูกฟอดนี่พ่อแชทไปถามแต่เมื่อวานนี่แล้วบ่เห็นตอบพ่อบ่เห็นอ่าน บ่เห็นตอบบ่ว่าบ่เห็นตอบหรอกบ่เห็นอ่าน แต่มื้อแลงลูกนาเดียวลูกนาเดียวก็สิมาขึ้นเวที พออ่า สะดวกสะดวกมื้อนี้กับมื้ออื่นลูกนาเดียวสะดวกมื้อนี้กับมื้ออื่น แต่สำหรับวันที่หนึ่งลูกนาเดียวบ่สะดวก วันที่หนึ่งลูกนาเดียวอ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะ อืมเขาเอิ้นอิหยังเนาะ วิจัยอิหยังนี่ล่ะ ติดงานวิจัย ครับ ติดงานวิจัย ก็เลยวันที่หนึ่งลูกนาเดียวเลยสิบ่ได้ขึ้นลูกนาเดียวสิมาขึ้น มื้อแลงกับมื้ออื่น ครับแต่ฟอนนี่ยังบ่เห็นตอบพ่อมายังบ่เห็นอ่านบ่ทันได้เปิดอ่านครับ ฟอนนี่ยังบ่ได้เปิดอ่าน